เดี๋ยวนี้ผมมาสอนวิธีการ Solo Trial 1หาตัวละครเอเดแบบเข้าใจง่ายมากๆ จะเป็นไงไปดู โอเคครับก็สวัสดีทุกคนที่ผ่านทางมาเจอคลิปนี้กันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กันใน All Star Tower Defense X เนี่ยครับผมอ่ะซึ่งหลักๆนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนหลักการและวิธีการนะครับในการ Solo Trial 1นะครับด้วยตัวเดียวนะ ซึ่งอย่างแรกนะครับทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเจ้า Trial นี้เนี่ยมันธาตุอะไรนั่นเองนะครับซึ่งธาตุนะครับของเขาก็คือธาตุฟ้านั่นเองนะครับผมซึ่ง element ที่ชนะธาตุฟ้าเนี่ยก็คือ green นั่นเองนะครับถ้าเทียบเป็นแบบธาตุจริง ๆ ก็จะเป็นน้ำกับพืชนั่นเองนะครับผมก็คือพืชเนี่ยจะสามารถชนะน้ำนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาน้ำรดใส่พืชพืชก็จะโตใช่ไหมนั่นแหละครับผมมันคือการชนะธาตุนะครับผมซึ่งจะทำให้ damage ที่ออกไปเนี่ยมันคูณ 2 นั่นเองนะครับผมแล้วก็มาเรามาดูนะครับหลักการเนี่ยครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าหลักการการโซโล่เนี่ยมันมีอะไรบ้างกับการลง trial นะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับที่บอกไปนะก็คือการชนะธาตุนะซึ่งเราต้องใช้ตัวละครที่เป็น green นั่นเองนะครับผมแล้วก็แนะนำให้เป็น 5 ดาวนะครับผมแล้วก็ควรจะ EVO แล้วด้วยนะครับผมอ่ะซึ่งตัวละคร 5 ดาวที่ผมแนะนำนะครับก็จะมีอุนคิวล่านั่นเองนะครับผมเป็นธาตุ green นะ5ดาวแล้วก็แนะนำให้ EVO เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ EVO ก็จะเล่นยากนะครับเผลอๆอาจจะไม่ผ่านนะครับ แต่ว่าถ้า EVO แล้วก็แบบมีเวลพอประมาณนึงมี trait ดีๆนิดๆหน่อยๆก็สามารถโซโล่ได้แน่นอนนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวต่อมานะครับผมเป็นซูเปอร์โบลี่นั่นเองเนี่ยผมซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าค่อนข้างจะ underrate นะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยผมว่าเก่งระดับหนึ่งนะครับ ยิ่งเป็นธาตุ green ด้วยก็สามารถชนะธาตุตี2เท่าได้อีกนะครับผมตัวนี้ แน่นอนนะครับผมยิ่งเอาไป 2 ตัวเนี่ยผมการันตีได้เลยว่าชนะแน่นอนนะครับผมแล้วก็หลักการที่2นะครับที่เราจะสามารถลง trial 1 ได้นะครับผมก็คือการกำจัดตัวโล่นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวโล่ที่เราจะต้องตัวที่ เอามาเคลียร์โล่ที่ผมแนะนำนะครับจะมีอยู่ 2 ตัวนะก็คือโซโลกับอูริวนั่นเองนะครับผมแต่ผมแนะนำเป็นโซโลนะสำหรับด่านนี้นะครับผมเพราะว่าเหมือนด่านนี้จะไม่มีตัวบินนะครับผมอูริวนะอูริวเป็นตัวตีฮิวนะครับผมก็คืออูริวเนี่ยเอาไว้เคลียร์ตัวบินนั่นเองนะครับโอเคก็ผมจะจัดทีมไปเลยแล้วกันนะครับผมเอาแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือตัวตังนั่นเองนะครับผมตัวนี้สำคัญมากๆนะครับผมไปเรามาดูกันนะครับผมอ่ะก็ผมเอาไป 2 ตัวเลยนะครับผมสำหรับ อุนคิวล่าโบลี่นะครับผมแล้วก็ โซโล่นะครับแล้วก็ตัวตังนั่นเองนะครับเพียงแค่4ตัวเท่านั้นเองจริงๆมันใช้ 3 ตัวก็ได้นะเช่นอุนคิวล่าโซโลและ ลุงตังนั่นเองนะครับผมหรือไม่ก็ซูเปอร์โบลี่โซโลแล้วก็ลุงตังนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าต้องเลเวลเยอะประมาณหนึ่งนะครับผมสำหรับตัว damage ของเรานะครับผมอุนคิวล่าไม่ก็ซูเปอร์โบลี่เนี่ยต้องมีเวลเยอะระดับหนึ่งเลยนะครับผมถึงจะผ่านนะไปก็เดี๋ยวคลิปนี้อยากจะตัดไม่เยอะนะครับในระหว่างเล่นนะทุกคนจะได้ดูนะครับว่ามันเล่นยังไงวางตัวยังไงเดินเกมยังไงอะไรแบบนี้นะครับผมประมาณนี้ไปเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับอ่ะซึ่งของที่เราจะได้เนี่ยผมก็มี E3 Rapier แล้วก็ S r a t 1%แล้วก็ E3 Coin นะครับผมซึ่ง E3 Coin เนี่ยสามารถเอาไปแลกใน Trial Shop ได้นะครับผมซึ่งมีโอกาส สามารถแลกเป็น trade reroll เป็นตังเป็นอะไรก็แล้วแต่ได้ แล้วก็มีเอาไว้แลกการันตีตัวด้วยนะครับผม210 เหรียญนะ ไป ลุย ก่อนจะไปดูคลิปกัน ตอนนี้ Nemo Shop มีบริการ All Star Tower Defense X แล้วนะ มีบริการ AFK Story AFK Infinite AFK Farm Gem และมีบริการ Gift Game Pass อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้ description เลย โอเคครับผมก็ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้วางตัวตามไปก่อนเลยนะ ประมาณ 2-3 wave นะครับผม แล้วก็ปรับคูณ 3 ไปเลย แล้วก็ auto skip ไปเลยนะครับผม คือสามารถ auto skip ได้เลยนะครับ ไม่เสียเวลาด้วยนะ ใครมีคูณ3ก็ปรับคูณ3นะครับผมไปหลักๆนะครับ wave แรกๆผมจะเน้นตัวตังไปเลยนะครับผมนี่ก็จะอัพตัวตังไปรัวๆนะครับผม ใน wave แรกๆนะ wave ที่ 2 เราจะวางได้ 2 เป็น 3 ตัวนะครับผมสำหรับตัวตังนะแล้วก็ wave ต่อไป wave ที่ 3 เราจะวางเป็นตัวที่ 4 แล้วก็อัพ1ทีนั่นเองนะครับนี่ ปึ๊บแล้วก็อัพ1ทีไป ต่อมาเนี่ยครับผมเราจะวางเป็นโบลี่นะครับผมจุดนี้กับจุดนี้นะครับผมซึ่งมันจะครอบคลุมนะครับพอดีนะ อันนี้ผมแนะนำเป็น การ์ดเขียวไปเลยนะครับผมมันจะได้เล่นง่ายๆนะเพราะแค่นี้ก็เล่นยากอยู่แล้วนะครับโบลี่วางให้มันครอบคลุมนะครับผม ทั้งสองจุดเลย โอเคครับผมประมาณนี้เราก็ไปอัพตัวตังเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสัก wave หนึ่งผมอัพตังอีกสัก wave หนึ่งนะครับผมแล้วเราจะมาเริ่มวางตัวแบบดีๆแล้ว ตอนนี้เราก็ปล่อยเขาเล่นไปก่อนนะครับผม ผมว่าเราอาจจะต้อง ผมว่าเราวาง ตัวเพิ่มในตานี้เลยดีกว่า นะครับเดี๋ยวผมวางอุนคิวล่าเลยนะครับ เจ้าตัวมันจะได้ ครอบคลุมนะครับผมตอนนี้ตังเราก็อัพตัวตังไปเลยแล้วกันนะครับ แล้ว wave หน้าเดี๋ยวเรามา วางโบลี่แล้วก็อัพโบลี่ให้มันเป็นอัพเกรด1นะครับผมมันจะได้ตีตัวพวก powerful ได้นะครับผม วางประมาณนี้เลยนะครับผมทำตามได้เลยนะครับ คุณเคยล่าผมวางได้ตัวเดียวนะเพราะว่ามันเป็น trait ของ All Star นะครับผมและผมต้องบอกก่อนเลยนะว่า Trial เนี่ยทั้ง1และ2และผมเชื่อว่าต่อไปเนี่ย All Star เนี่ยเสียเปรียบนะครับผมเพราะว่ามันวางได้น้อยนะครับคือถ้าโดน stun ทีคือซวยนะครับผมเพราะว่าเรามีตัวเดียวไงเราสามารถวางได้ตัวเดียวนะครับอันนี้ตังเหลือเยอะมากเลยอะ อัพไปเลยนะครับ พยายาม balance เนี่ยครับให้สามารถอัพตังได้แล้วก็อัพตัวได้พร้อมกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เราแบบสามารถรับมือได้อย่างสบายๆเพราะงั้นเราสามารถอัพตันได้เลย อ่ะพอเราอัพตันเรียบร้อยเนี่ยผมบอกเลยว่าหลังจากนี้สบายแล้วนะครับให้เราสามารถ เดี๋ยวเราวางโซโลก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับโซโลวางข้างหน้าตรงนี้ 3 ทางแค่นี้นะครับผมจบเลยนะครับผมแค่นี้ โอเคโอ้แรกอะ <laughs> ตัวละครเยอะมากนะครับผมอ่ะ และเพียงเท่านี้นะครับผมที่เหลือเราก็ สามารถอัพไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ โบลี่อุนคิวล่าอัพไปเลยนะครับผมไม่ถึงอัปเกรด 3 ก่อนนะครับ เราต้อง balance ตังค์ดีๆนะ ซึ่งใครที่มี trait All Star แบบผมก็แนะนำให้อัพเอาตัว All Star ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวมันตีแรงนะครับ แต่ผมอัพโบลี่ให้เพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นนะครับว่า คือเราไม่จำเป็นต้องมีตัว All Star เราก็สามารถที่จะเคลียร์มอนได้นั่นเองนะครับ อ่ะ พอ อ่ะผมก็ขออัพตัวอุนคิวล่าหน่อยแล้วกันนะครับ มันจะได้เสริม damage นะครับ ประมาณนี้นะครับผม แค่นี้เราก็เล่นแบบสบายๆแล้วนะครับผมหลังจากนี้ก็แค่อัพให้มันตันไปนะครับผม ผมก็ขออนุญาตอัพอุนคิวล่าให้ตันไปเลยแล้วกันว่าตัวมันแรงนะครับผม เดี๋ยวมันจะมี wave ท้ายๆนะครับผมประมาณ 14-15 มั้ง มันจะมีการ stun แบบรัวๆนะครับผมอันนี้ แนะนำว่าเอาตัวมาเพิ่มก็ได้นะครับ เพราะว่าเนี่ย สล็อตเรามันจะยังเหลืออยู่2สล็อตนะครับผม ซึ่งแนะนำให้เอาตัวมาแบบ วางแบบ ไกลๆกันเพื่อที่แบบให้มันดูด ปืนใหญ่หรือว่าดูด stun ก็ได้นะครับผมเพื่อที่แบบจะทำให้โอกาสที่ตัวหลักเราเนี่ยโดน stun น้อยลงได้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมมัน stun ตัวเงินเนี่ยผมประมาณนี้โอเค โอเคตอนนี้ตังพอแล้วผมอัพให้ตันเลยแล้วก็กด skill ไปเลยนะครับ นี่ทำให้ ตัว damage แรงมากๆนะครับแล้วก็ตีไวมากนะครับผมแต่ถ้าโดน stun คือ เละนะครับผมแต่ว่ายังสามารถผ่านได้นะเพราะเราก็ยังมีโบลี่อยู่นะครับผมโบลี่เนี่ยก็คือแรงเลยนะเพราะว่า damage เนี่ยมันคูณ2นะครับผม คือแรงเลย อ่ะแล้วก็อัพไปถึงขั้น5เลยแล้วกันนะครับ อาจจะตัดไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็น แบบ ครอบคลุมนะครับ วันนี้เนี่ยแค่นี้มันก็สามารถรองรับศัตรูได้อย่างสบายๆแล้วนะครับอ่ะเนี่ยบอสมาแล้ว ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมแล้วก็แค่รอตีอ้าวนี่ไงนี่ไงโดนแล้ว30วิได้อยู่เนี่ยผมเพราะว่า บอสมันยังไม่มานะครับยังไกลอยู่นะตอนนี้ก็เคลียร์มอนอะไรโบลี่ก็สามารถเคลียร์ด้วยตัวเดียวไหวนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมหลักๆเลยซึ่ง wave 15เราสามารถขายตัวตังทิ้งไปเลยก็ได้นะครับผมเพื่อที่เอามาอัพตัวเพิ่มเสริมเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าตอนนี้จริงมันก็สามารถรองรับได้อ้าวนี่ไงโดนละ คือไม่โดนตันทีละตัวนะคิดว่านะครับก็มันก็จะสลับกันนั่นแหละคือถ้ามีตัวตรงกลางและระยะมันครอบคลุมอย่างเงี้ยเนี่ยก็โอเคเลยนะครับคือดีเลยนะ มันก็สามารถแบบช่วยด้านขวาได้อะไรได้อะไรเงี้ยถ้ามีตัว All Star นะแต่จริงๆก็วางอุนคิวล่าแบบทุกมุมเนี่ยมุมนี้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 ช่วยๆกันได้หมดเลยนะ โอเค ก็ขออัพต่อละกัน อุ้ยโดนตัน2ตัวเลยอะ ในส่วนของอัปเกรดขั้นสุดท้ายไม่จำเป็นต้องอัพนะครับผมว่ามันเพิ่มนิดเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนว่า damage มันจะเพิ่มตาม wave นะครับผมอ่ะก็ไม่มีอะไรนะครับผมอ่ะก็อัพไปแค่ประมาณนี้ก็ได้ แต่ถ้าตังค์เหลือจริงๆก็อัพไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าตังค์ผมเหลือนะ เห็นไหมเอเดตายแล้ว โอ้โห ตัวหลักตายแล้วนะครับ เหลือตัวรองนะครับ ตัวรองนี่ damage เอ้ยเลือดเยอะไหม ฮะ <laughs> อ๋อ เหมือนเป็นแบบร่างแยกหรือเปล่า เพราะตัวหลักตายนะครับ พอเราเคลียร์มอนพวกนี้ก็น่าจบแล้วนะครับ จบไหม จบไหมเอ่ย แล้วก็เลยเอเด แค่นี้นะครับผมจบแล้วเนี่ยครับผมตัวเอเดซ้ายขวานี่ไม่เป็นต้องตีนะครับผมซ้ายขวาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเหมือนร่างแยกเฉยๆเนี่ยครับผมอ่ะแต่แบบนี้ก็เดี๋ยวเราไปสรุปที่หน้าล็อบบี้แล้วกันไป โอเคผมก็สำหรับคอนเทนต์หลักในวันนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับผมแล้วก็สูตรนี้เนี่ยสูตรการชนะท่าสูตรการเคลียร์ พวกตัว shield ตัวโล่เนี่ย ทุกคนสามารถใช้ได้กับทุก trial เลยนะครับผมแล้วก็อย่าง trial 2เนี่ยมันก็จะมีตัวโล่เหมือนกัน แล้วก็จะมี ตัว ที่เราชนะธาตุเหมือนกัน แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีตัวที่เดินมาจากนอก map นะครับ trial 2เดี๋ยวผมมาสอนในคลิปหน้าๆแล้วกันนะครับผม trial 2นะคือมันมีตัวแบบอาคาอินุที่แบบมันเดินมาจากนอก map นะแล้วเราก็ต้องตีอยู่ๆมันเดินออกมาจากข้าง map อะแล้วอยู่มันก็เดินเข้ามาในเส้นทางเดินอะนะ ซึ่งมันก็จะมีวิธีแก้อยู่นะครับ ก็หลักๆ คือจะใช้ตัวซิก แต่ก็เดี๋ยวเราไปดูในคลิปหน้าๆละกันนะครับผม ก็ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับผม แล้วก็ใครที่คอมเมนต์สงสัยอะไรสามารถถามมาได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับผม โอเค วันนี้ผมแล้วก็ตอนนี้ผมมี Discord Community ช่องด้วยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับมีกิจกรรมใน Discord ด้วยนะ กิจกรรมที่เราสามารถ เล่น พูดคุยในดิสนะครับผมและจะได้เลเวลนะครับ ซึ่งใครที่เยอะที่สุดเนี่ยจะได้แมลงปอทองด้วยนะครับผมแล้วก็ที่ 2 ที่ 3เนี่ยก็จะได้เป็น ผล ราคาสร้างบ้านสร้างเมืองเนี่ยครับผมคือแพงมากๆนะ โอเค วันนี้ผมก็คิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าผม บ๊ายบาย
Yeah, for M เธอคงจะคิดว่าผมมันง่ายไป แบบว่ามันง่ายได้หรือว่ามันผิดที่ฉันที่ทำเธอได้ใจ ให้ตายเด้ให้ตายเด้ ฉันคงไม่เข้าใจว่าในตอนนี้